โด่งดังมากครับในคลิปประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้ดูเรื่องของช้างที่ชื่อติดหูมากๆเลย ก็จะมี SRITHAPTHAI
ครับ
มีแซมสันเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวในอนาคตที่ประชาชนคนไทยจะต้องจำคือตัวนี้
ครับผม
เพราะตัวนี้เป็นช้างงาลักษณะดี
ครับ
หางสีขาว
ใช่
นะครับ แล้วก็มีลักษณะที่สำคัญนะครับ ช้างแผงที่นิสัยเขาดี ผมอยู่ระยะประชันชิดขนาดนี้นะครับ ยังไม่มี ชอบใจหางขาว ไม่เจอที่ไหน
ใช่
เจอแต่มันน้อยตัว
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ
ครับ
กับพี่เจษดานะครับนี่
เจษฎาฟาร์มราชบุรีครับ วันนี้แอบมาตกลงซื้อช้างนะฮะมาซื้อช้างตัวนี้นะครับตกลงขายก็เรียบร้อยแล้ว
แอบมาเซอร์ไพรส์ <laughs> ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่เอาเยอะหรอก
<laughs> พอตอนนี้ก็มาดูในช่วงของช้างนะครับกำลังตกงานนะครับกันหลายบ้านนะครับ
ครับผมตกงาน
แต่วันนี้ชุมชนชาวช้างที่เป็นไม่ใช่ช้างในทุนนะครับ ก็ยังมีวิถีที่อยู่ได้นะครับ
ครับผม
ก็ยังใช้แปลงหญ้านะครับ แล้วก็ยังโชคดีที่คนที่ได้อยู่ในศูนย์โคชศึกษาก็ยังมีทางหลวงทางราชการช่วยก็โชคดีที่ มีท่านสสหรือท่าน พี่เต็กนะครับ ก็ได้คุยยกหูโทรหาก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้หลายคนหลายท่านก็ชักช้างกลับมาบ้านจากสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
เพียบเลย ตอนนี้ว่าหลายสิบเชือก
ใช่ใช่เดือดร้อนกันมากเลย
<laughs> เดือดร้อนกันมากครับนะ วันนี้จะอยู่ในช่องช้าง SRITHAPTHAI นะ ท่านใดที่เป็นแฟนคลับนะครับ
ครับ
วันนี้ก็อยากจะนำเสนออีกหนึ่งช้างงาม ตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไรพี่
เขาเลือกชื่อเดิมครับ
เรียกชื่อเดิมว่า
ใช่เลือกชื่อเดิมพลายงาม
อ๋อก็
ครับ
ยังเรียกชื่อเดิมว่าพลายงาม
เลือกชื่อเดิม
ตัวนี้เป็นช้างที่มีความสามารถนะครับที่ตามมาดูเพราะมีความสามารถในเรื่องของการถ่ายพรีเวดดิ้งเพราะผมจะอยู่ในเรื่องของงานภาพยนตร์ละคร แล้วก็เลยแอบชอบตัวนี้แล้วเคยได้แอบเห็น
อืม
แต่วันนี้ย้ายบ้านมาแล้วนะครับ ไม่ทันก็เลยจะ เอาสินสอดปูผ้าพรมผ้าแพรมาทาบทามเจ้าของใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ยังได้อาการเหมือนเดิมก็คือยัง ไม่ส่ายหน้า
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิดนะครับ ก็เป็นช้างสวยลักษณะดี
ให้ไปเข้าฉากเลยนะ
ครับนะ กำลังมีภาพยนตร์ครับ ตอนนี้กำลังมีภาพยนตร์
อืมเรื่องอะไรครับ
ทีสิทธิ์ก็จะเป็นเรื่องของไอ้เข้ แต่ว่าจะไปเป็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยคือจะเป็นนักฆ่าหมดเลย
อืม เป็นหนัง
คือเป็นหนังเด็กยุคใหม่เลยเป็นแล้วก็พระเอกก็จะเป็น
อ๋อ
เด็กที่เป็นซีรีส์
ครับผม
คือแฟนคลับเยอะมากนะครับ
โอ้สุดยอดไปเลยครับผม
ก็ได้เอาราชาบุรีไปบวงสรวงมาแล้ว ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยภาพยนตร์นะครับผมน่าจะเปิดกล้องทีสิทธิ์ในน่าจะประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มมีทั้งซีนแอคชั่นม้า
ครับ
ก็ไปดูผมก็จะอยู่ในบทบาทเดิมๆก็เป็นนักฆ่านะครับ เหมือนเดิมนะครับนะ
โอ้ น่าสนุกมากเลยครับผม
ก็ จะเอาช้างเข้าไปร่วมด้วยนะครับนะมีมา
มีช้างด้วยมีม้าด้วย
เอาช้างเอาม้าที่บ้าน แต่ตอนนี้กำลังอยากจะ
อืม
ได้ช้างพระเอก รูปหล่อๆเอาไว้โชว์ สักซีนสองซีนสร้างความอลังการสักนิดหนึ่งก็เลยแอบตามมาดูนะครับพลายงามตัวนี้เจ้าของยังแอบยิ้มยิ้มอยู่
ฮะ <laughs> ครับผม ครับผม
แต่เจ้าของน่าจะยังไม่ขาย
ยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> ครับผม ดีใจมากครับผมที่แวะมาเยี่ยมซุ้ม
ครับ ครับ ครับ
SRITHAPTHAI ของเรา
ครับเดินทางมาไกลโขเหมือนกันนะวันนี้นะครับ
เนาะ ครับ ออกเดินทางมาตอนไหนครับ
4 ทุ่มครับนะ4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ฟ้าสางเอาสุรินทร์พอดี
ไปดูหลายเชือกหรือยังฮะ
ก็ หมายไว้ดูไว้ 2-3 เชือก หนึ่งในนั้นก็มีตัวนี้เพราะว่าได้คุยกับ
อ๋อ
พี่ในหัวจาไว้นะครับผมมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยเดี๋ยวจะแอบไปเซอร์ไพรส์ พี่เล็กนะ SRITHAPTHAIก็ตกมันอยู่เหมือนกัน
ตกมันครับผม
พร้อมๆกันเลยแหมพระเอกตกมันเลย
ตกมันพร้อมกันเลย
ครับนะโด่งดังมากครับในคลิปประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้ดูเรื่องของช้างที่ชื่อติดหูมากๆเลยก็จะมีSRITHAPTHAI
ครับ
มีแซมสันเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวในอนาคตที่ประชาชนคนไทยจะต้องจำคือตัวนี้
ครับผม
เพราะตัวนี้เป็นช้างงาลักษณะดี
ครับ
หางสีขาว
ใช่
นะครับแล้วก็มีลักษณะที่สำคัญนะครับช้างแผงที่นิสัยเขาดีผมอยู่ระยะประชันชิดขนาดนี้นะครับยังไม่มีอาการก้าวร้าวเท่าไหร่นักนะครับผมถือว่าโอเคแล้วและเฉพาะนี่คนใหม่ด้วยนะครับนะคนใหม่เจ้าของใหม่นะครับก็
ครับผม ใช่ ครับ
ผมถือว่าโอเคแล้วก็สืบทอดประวัติเดิมเนี่ยตั้งแต่ เก่าๆมาแกนิสัยดีมากนะครับ นี่เป็นรายการใครครับเนี่ย
FAMILY SRITHAPTHAI นะฮะ
ครับนะฝากไว้ด้วยครับนะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ ไม่ยกเยอะไหมครับตอนนี้แฟนคลับ
ก็ เรื่อยๆแหละครับผมเรื่อยๆครับผม
ครับนะ เพียบเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับโควิด-19 ผ่านไปเดี๋ยวเราก็ครับ
ครับขอให้ผ่านไปเร็วๆครับผม
เราจะได้ออกไปทำมาหากินกันได้
ใช่ก็อยากจะลอง test งาน
ครับ
ดูว่าเขาจะเป็นยังไงครับเวลาออกงานแล้ว
ครับเมื่อวานมีนักท่องเที่ยวแล้วด้วย
ก็มีขาจรมา
ไม่เท่าไหร่ละ ครับ
ก็ได้อยู่ครับเที่ยวหนึ่งลองได้ test งานพอดีครับผม
ครับนะเป็นไงบ้างครับ
พลายงาม ก็ดีครับดีใช้ได้
ครับไม่ทุบน่องไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อแจ๋วเลย ไปดูพ่อใหญ่ทองใบฮะ
ครับ สบายดีไหมครับทางนู้น
สบายดีครับ
สบายดีทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝนจะดีมากโอ้ นั่นชื่ออะไรเนี่ยอันนี้พลายแก้วฮะ
พลายแก้ว
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ช้าง ลูกคอกไล่ๆกัน ไล่ๆกัน เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนเป๊ะเหมือนกัน
คือช้างเล็กผมมาก
พลายแก้วพลายงามอยู่ด้วยกันเลย
นี่
หนุ่มสุรินทร์ไปดูยัง
เจ้าของนี่ขุนแผนใช่ไหมครับ
คุณแผน แผนพบ
ต่อไปก็จะพาไป ดู พลายทองใบนะครับ
อันนี้จะไปทางไหนต่อครับนี่
เดี๋ยวจะไปบ้านพี่เล็กสักนิดหนึ่ง
จะไปเลยไหม
ไปเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาปิดคลิปก่อนครับไหนตากล้องอยู่ไหนล่ะ
ครับ โอเคปากล้องท่านผู้ชมครับวันนี้
โอเค
แอบมาเป็นแขกนะครับนะหรือจะเป็นพิธีกรไม่ทราบนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมเจษฎาฟาร์มราชบุรีเดินทางมาเยี่ยมนะครับนะ
ครับ ครับผม สุดยอดเลยครับ
ทีมงานช้างศรีทับไทยวันนี้สมใจปรารถนาและก็อลังการตามในคลิปแล้วก็ฝากพลายงามไว้ด้วยวันนี้เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับที่แอบชอบนะครับอุตส่าห์ดันด้นเดินทางมาสอดแสวงตามหาจนได้เจอตัวจริงๆงามจริงนะครับรับรองแฟนคลับศรีทับไทยเตรียมกดไลค์และหัวใจรัวๆไว้เลยเทปนี้
ครับ ครับดีใจมากครับผม อย่าลืมนะครับ
ขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ผมเป็นเจ้าของรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เลยครับ
โอเคครับ
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะครับผม
ไปก่อนครับ ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไป
ครับขอบคุณครับ
พี่เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อ
เอ้า รับแล้ว
ตอนนี้คุณพ่อจะเก็บมูลพลายงามนะครับ
ครับ หลังจากที่ คุณเจษดานะครับเจษดาฟาร์มนะครับผม ก็ได้แวะมาเยี่ยม มาชมความหล่อของพลายงามนะครับ ก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณเจษดา ฟาร์มนะครับผม เป็นเพื่อนกันนะครับทาง Facebook นะครับก็มาชมความหล่อของพลายงาม ก็มาตามจีบพลายงามอยู่นะครับผม แต่ว่าก็ จีบไม่ติดนะครับ <laughs> ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับพลายงาม ก็อยู่กับเรานี่แหละครับคำคุณอยู่กับเราเนาะจีเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ เขาไปมาเยี่ยมนะครับ เพื่อน Facebook นะครับก็ คุยกันเรื่อยๆครับผม ก็มาดูความหล่อของพลายงามวันนี้ก็มาเก็บมูลพลายงามนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วครับผม ค่ำแล้ว ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพลายงามครับผม เอาถอยมาถอยมา ถอยถอยถอย หมุนมามาหมุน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  หมุนหลังมาหมุนหมุนเอา บนสูงสวัสดีครับสวย เสียงครับเด้อ เสียงหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย